คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมวันนี้นะครับเรามาในเวลาเที่ยงคืนตรงเลยนะครับสำหรับช่องนี้ทุนน้อยนะครับทุกคนก็เล่นช่องทุนหนักไปแล้วนะครับสำหรับเศรษฐีดูไบเนาะก็แตกนะครับเป็นเศรษฐีเฉยเลยนะครับทุกคนมาอย่างสวยเลยนะครับ โอเคก็เกมนี้อยู่ในค่าย PG นะครับทุกคนก็นินจาซามูไรนั่นเองนะมาดูกันว่าดึกๆแบบนี้นินจาซามูนี่จะเป็นยังไงบ้างนะครับซามูไรไข่ควงอะไรสักอย่างนะ <laughs> โอเคไม่ใช่นะครับทุกคนมาทุน900นะครับ ไปจัดไป bet เอา bet 9ก่อนดีกว่าเนาะ9ทุน900 bet 9ขอให้9ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับทุกคนไปดูกันเลย ผมลืมแล้วนะว่ารูปแบบเกมนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เฮ้ย มีอะไรไหม เฮ้ยอะไรวิ่งอยู่ข้างบนน่ะ นินจาน่าจะเป็นสีฟ้าซามูไรน่าจะเป็นสีแดงนะครับสำหรับเกมนี้นะครับทุกคนก็ต้องปะทะกันหน่อยแล้วกันนะคืนนี้ นินจาซามูไรไขควง <laughs> โอ้โห scatter เอ้ยอะไรมา นินจามาคูณ2ฟับก็ให้ ไม่มากครับทุกคน ช่วงนี้ผมเล่นน้อยมากเลยนะครับทุกคนไม่ค่อยได้ว่างเลยนะ โอเค เอ้าอะไรกระโดดเอ่ยน่าจะเป็นเมื่อกี้น่าจะเป็นซามูไรนะครับ <laughs> มาดูกันว่าใครจะอ่อนใครจะแข็งนะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรแล้วนะทุกคนวนเวียนอยู่อย่างนี้เองนะผม อยากหาเกมใหม่ๆเดี๋ยวเล่นเกมที่คนดูขอมาดีกว่านะครับค่าย RT นะ โอ้โห นี่ขึ้นมา bet หนึ่งแล้วนะทุกคนตอนนี้คือเป็น bet 10แล้วนะครับ โอเคนินจามาแล้วคูณเท่าไหร่คูณ5ครับทุกคนดอกนี้ บับเขาให้ รางวัลก้อนโต305ครับ จัดไปดิ มา หน้าลายเข้าพอดีนะครับทุกคนและคูณ5ด้วย แจมดีอย่างเงี้ยไปต่อเข้าเรื่อยๆครับเข้าทุกดอกครับ โอ้โหชมไม่ได้เลยนะ <laughs> ชมแล้วไม่เข้าเลยดูดิโอ้โหว่าวแล้ว3รอบ ว่าวแล้ว4รอบครับ โอเครอบที่5ไม่ว่าวนะครับทุกคน ขึ้นมาเบ็ด30แล้วอะตอนเนี้ย <laughs> อยากรวยใจต้องถึงฮะ บางทีใจถึงไปแม่งหมดแป๊บเดียวก็ไวมากเลยนะครับหายเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ <laughs> ดวงใครดวงมันแล้วก็แต่ละ เว็บที่เล่นก็คือว่าสลับปรับเปลี่ยนกันนะครับทุกคนผมเองก็มีอยู่ประมาณ 5-6 เว็บเลย ยังไงยังไงยังไง มองดูแล้วยากอยู่พอสมควรนะครับ ไม่ยอมกันเลยนะทั้งนินจาและซามูนะ เอา scatter ไม่มาโหยอะไรครับเนี่ยขาดตัวเดียว เหลือ500แล้วทุกคน เอามาครับดอกนี้คูณ3เบาๆหน้าลาย36จัดไป เอา scatter ว่ายังไง ตรวบเขาให้มาครับผม มาดูกันนะโอ้โหนี่นินจา2นะนินจาซามูนะ มาดูกันเลยนะครับทุกคนว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับทุกคน โอเคใบแรกคูณ2ไปก่อน โอเคไม่เข้าครับ ใบที่2คูณ5ครับผม เข้าครับ75ยังดีทุกคน แล้วก็มาอีก1อันนะครับ เอาแล้วไง ซามูไรมาเป็นตัววายนะครับ มาอย่างนี้ยังไงก็ได้มาที่247แต่จะไม่มีตัวคูณนะครับแต่ถ้าว่าเป็นนินจาจะเป็นตัวคูณนะครับทุกคน โอเคคูณ3 45ครับ เอามาทั้งสองเลยเหรอ เอาแล้วไงปะทะกันแล้วครับทุกคนตอนนี้ ทั้งตัว Y และทั้งตัวคูณนะครับโอ้โหแต่ตัว Y เอามา3ตัวสวยดิอย่างนี้เอาแล้วไงแตก คูณเท่าไหร่คูณ3เอ้ยพอได้ครับทุกคน รางวัลก้อนโต มาเว้ย895ครับ จัดไปนี่ดีนะว่าหน้าลายไม่แพงถ้าหน้าลายมาแพงกว่านี้นี่คือไม่รู้จะอธิบายยังไงเลยนะครับทุกคน <laughs> โอเคตอนนี้ขึ้นมากำไร 1,300 แล้วนะครับทุกคนฟีเจอร์ซามูปะ ช่องหนึ่งช่องหนึ่งอะไรครับเนี่ยไปช่องสุดท้ายหมดเลยช่องสองเอา อะไรเข้าครับเนี่ยพอได้ครับทุกคนรางวัลก้อนโตอีก660 มาดิ ไม่ยอมกันจริงๆเลยนะครับซามูมาอีกแล้วครับ ยังไงโอ้โหรอบนี้เบาๆครับซามู อ่ะต่อไปนินจายังไงคูณเท่าไหร่คูณ5หรือเปล่า คูณ5ครับ5 1 5 75ครับ เอาซามูปิดท้ายไปทีขอสวยๆนะ ซามูไรไข่ควงเลยรอบนี้โหเรียบร้อยเลยครับ <laughs> รวมเงินรางวัลรวมนะครับ 2,154 ครับทุกคนตอนนี้เป็น 2,600 โอ้โห มันเป็นตัวเลขแบบตรงๆเลยทุกคนผมเอาเป็นว่าผมพอดีกว่านะครับไม่ไปต่อแล้วนะครับทุกคน ทุนมา900นะครับทุกคนก็กำไรเน็ตๆเลยน่าจะอยู่ประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับทุกคนทุน900ยังดีนะครับเนี่ยที่แบบ มาดอกนั้นคือเต็มเต็มเลยนะแล้วก็คูณไปอีกนะครับ ปะทะกันนะครับรอบนั้นทั้งนินจาทั้งซามูมาสวยมากนะครับสำหรับวันนี้ไม่ยอมกันเลยครับคืนนี้โอเคเอาเป็นว่าไม่โม้แล้วละกันนะครับทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปเราต่อไปนะครับทุกคน สำหรับกิจกรรมเล่นแตกแจกอีกนะครับก็อย่าลืมเข้ากลุ่ม LINE กันด้วยนะครับผมก็จะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปทุกคลิปเลยนะครับก็ไปเปิดดูแล้วก็กดเข้าไปได้เลยนะก็เขาจะถามนะครับว่ามาจากช่องทางไหนเราก็ลองดูแล้วกันว่าผมก็ลงไว้แค่2ช่องก็คือมี 2morrow แล้วก็เศรษฐีดูไบแล้วก็ทางเฟซบุ๊กนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับคลิปหน้าคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วเจอกันใหม่ครับบายครับผม